ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดี วันนี้ ได้มาปลูกหญ้าให้คุณยายทองพูนอีกสองวันแล้ว นี่ครับที่ยายจะปลูก เป็นเอเปีย ปลูกให้คุณยายทองพูน กับเนื้อที่จำนวนหนึ่งไร่ ครับ วันนี้คุณยาย กำลังปลูกอยู่ครับสองสามคนสี่คน ปลูกช่วยคุณยาย ยาย คุณยายปลูกให้อะไรครับ
ปลูกให้ยายทองพูนค่ะ
อ๋อ นี่มาช่วยหรือเขาจ้างครับ
ช่วยค่ะ
อ๋อ
สงสารเขา
จ้า อืม เอาคุณยาย คุณยายครับ เมื่อวานก็มาเนาะคุณยายเนาะช่วยเหลือ ปลูกหญ้าให้คุณยายทองพูนนี่คุณยาย
ยามาช่วยให้คุณยายทองพูนค่ะ
เนาะ คุณยายได้ยินว่าคุณยายฟันหลุดใช่ไหมครับ
จ้า
โอ้เริ่มคิดจะ ช่วยเป็นสะพานบุญให้คุณยายเพื่อจะได้ คุณยายได้กินหญ้าอ่อนครับอ๋อ อ๋ออ๋อนี่ครับเป็นขุดเป็นหลุมเป็นหลุม อ่าสวัสดีครับคุณยายนี่ปลูกให้อะไรครับ
จ้า ปลูกยาให้คุณยายทองพูนค่ะ
โอ้ โอ้วันนี้มา สามสี่คนนะครับวันนี้ ก็เป็นสถานการณ์แดดร้อนมากครับ ดินก็แห้ง ก็คิดว่าปลูกเสร็จน่าจะสูบน้ำใส่ ครับคุณยายสองสามคนสี่คน วันนี้แกมาช่วยเหลือคุณยายทองพูน เพื่อเป็นสะพานบุญให้คุณยาย เพราะมีจุดประสงค์ที่จะช่วยเหลือ ขณะนี้ครับ โอ้เนื้อที่มาใช่หนึ่งไร่แล้ว มันก็ต้องหนึ่งไร่พอดีแหละ
เดี๋ยวมาได้เจียง
อ่าคุณยายก็ปลูกอย่างนี้บอกคุณยาย
อย่างนี้เลยค่ะ
ฝังลงแล้วก็ถมฝังลงแล้วก็ถม โอ้วันนี้ก็สูบน้ำใส่ โอ้คุณยายนี่แดดร้อนมากเนาะ โอ้ คนที่ถ่ายคลิปก็แดดร้อนเหมือนกัน เหงื่อออก
ต้นเกือบหมดแล้วค่ะ
โอ้ต้นก็หมดไม่เสร็จเนาะโอ้
ไม่เต็มหรอกค่ะ
อืม อ่ะคุณยายจะเดินไปไหนเนี่ย คุณยายจะเดินไป ช่วยปลูกเลย
มาช่วยกันปลูกให้เสร็จเร็วๆ
หญ้านั่นแหละ
อ๋อ
หญ้าปลูกแล้ว
ค่ะ
อืม ดินแห้งจังเนาะ
ร้อนก็ร้อน แดดก็ร้อน
<laughs> เมื่อวานโดนคอมเมนต์มา <laughs> พากันทำอะไรไม่ใช่เก็บเห็ดเหรอ <laughs> ไม่ใช่หรอกครับ วันนี้แกมาปลูก หญ้าเนเปียก็ทำอย่างนี้แหละครับก็ปลูกก็ใช้หลุมทีละต้นสองต้นสองท่อนสามท่อน
โยมมาได้
ครับ
จ้า
นี่ใกล้จะหมดแล้ว น่าจะได้กลับบ้านเร็ว อากาศร้อนมาก ช่วงนี้
เดือดร้อนมากๆเลย
เออ ก็แค่นี้ก่อนนะครับผู้ใหญ่ใจดีสวัสดีครับ